น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ เจียวจนกระเทียมเหลืองหอมแบบนี้แล้วเป็นใช้ได้นะคะ ทอดจนหมูกรอบแล้วตักพักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับหมูสับกรอบคั่วพริกกระเทียม เมนูทำง่าย โอ้โห น่ากินมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนแสนง่าย เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เริ่มจากการเตรียมหมูสับก่อนนะคะ เราจะมาหมักหมูสับก่อนเลย เริ่มจากซอสปรุงรส น้ำมันหอย พริกไทย น้ำตาลทรายเล็กน้อย และสุดท้ายนะคะ แป้งทอดกรอบ โรยให้ทั่วหมูเลยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้าเนื้อกันนะคะ ได้แบบนี้แล้วหมักพักทิ้งไว้ 10 นาทีค่ะ แล้วเราจะเปิดแก๊สนะคะ ไฟกลางประมาณนี้ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน เจ๊ปานก็เอากระเทียมนะคะ มาสับให้ละเอียดแบบนี้ แล้วก็เอามาผัดในกระทะก่อนนะคะ เจียวให้หอมก่อนเลย เจียวจนกระเทียมเหลืองหอมแบบนี้แล้วเป็นใช้ได้นะคะ เอามาสะเด็ดน้ำมันนะคะ เอาแต่กระเทียมแบบนี้ และเอาหมูที่หมักนะคะ มาทอดในน้ำมันที่เราเจียวกระเทียมเมื่อกี้เลยค่ะ คลี่เนื้อหมูนะคะ ให้เขากระจายออก และเดี๋ยวเราจะเห็นหมูเขาจะเป็นชิ้นๆกรอบอร่อยเลยค่ะ ทอดจนหมูกรอบแล้วตักพักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาหมูที่เราทอดนะคะ หมูสับทรงเครื่อง เอามาคลุกกับกระเทียมเจียวของเรา คลุกเคล้าจนหอมแล้ว ใส่พริกขี้หนูซอยลงไปหน่อย แล้วก็โรยต้นหอม น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟจัดใส่จานแล้วนะคะ จัดจานให้ดูน่าทานค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ จะทานกับข้าวหรือทานเล่นนะคะ อร่อยมากๆ น่ากินมากเลยค่ะ เมนูทำง่ายด้วย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ กรอบอร่อยมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูอร่อยทำง่าย วัตถุดิบน้อย เจ๊ปานขอตัวไปเสิร์ฟอาหารก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ